ครับสวัสดีครับ อยู่ผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม วันนี้พาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง โอ้งามครับยามมื้อเช้าครับพี่น้อง เบิ่งครับ อากาศงามๆครับ ให้เบิ่งพี่น้อง โอ้เสียงรถขึ้นมาบ่พี่น้อง โอ้ ตะเวนกำลังขึ้นพักรถพร้อมแล้วพี่น้อง ฮ้อนวะ เดี๋ยวนี้หนักจังน้อยพี่น้อง สองเจ็ดครับ ลืมเอาไม้กันสั้นมาพี่น้อง มือจับด้วยพี่น้องอย่าว่ากันสั้นไรกันเลย มาเบิ่งบรรยากาศงามพี่น้อง โอ้เราก็โพดว่าแล้วพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่ง เหยียบไปแล้วเหยียบไปแล้ว โอ้สุดจัดเลยพาเบิ่งบรรยากาศงามพี่น้อง ปวดหมู่บ้านที่อยู่ข้างล่างครับ พุ่นละ โอ้โหนี่สูงจัดเลยพี่น้องเขากันนะครับ อู้ โอ้เอาไว้พี่น้องถอยถอยถอย ถอยครับถอย ไว้ย่านครับ พาเบิ่งรถขึ้นเขาด้วยพี่น้อง บรรยากาศงามครับ โอ้ยไก่พี่น้อง ย่างคักได้ภาพ งามมันเนาะพี่น้อง โอ้สงสัยจะเป็นรถหนักพี่น้อง ยินเสียงแล้ว เขาเงาแล้วขอท้ายเขาอยู่ดอก ให้ท้ายบ่น่าจะให้ท้ายอยู่พี่น้อง สุดยอดแล้วครับ
ทายแบบ
ให้ท้ายอยู่ดอกมันบ่แพงดอกขอไปละคุณดิพี่น้อง ขอท้ายซื้อดอก เอาล่ะพี่น้องรถแรง ถึงเขามาละขอท้ายเด้อ โอ้ยางคักเลย ยางแห้งเลยครับ เราเหยียบแก่เลย ไปแล้วพี่น้องโอ้ ตันตันตันโอ้เจ็บล้ำเลยครับ ไปแล้วพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยโอ้ขี่ลั่นพี่น้อง ยางแห้งเลยพี่น้อง รถกระโพดครับ โอ้สนุกเหยียบขนาดเลยพี่น้องใส่เอาใส่เอา ไปเบิ่งตอนลงเขาแล้วครับพี่น้อง ไปหักรถละไปต่อพี่น้อง ภาพบรรยากาศงามครับ ลงเขาหากิโลครับฮอดแม่ของขี้พี่น้อง ลงเกียร์หนึ่งครับ ลงเกียร์สองพี่น้องไม่ไหวย่านเบรกใหม่ ลงหนึ่งปลอดภัยไว้ก่อนครับสวยอันตรายพี่น้อง ลงเกียร์หนึ่งแง่ยึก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 อยู่พี่น้อง โอ้ดินสไลด์ข้างหน้า ไม้อยู่ตรงนั่นเลยก็เหลือ โอ้รถตักมาสเปรย์แล้วพี่น้อง ตักดินออก ส่งขึ้นแล้วครับวันนี้สาม สามมาไหวดอกพี่น้อง สอง รอบจะเห็นตกเด็ดขาดพี่น้อง สั้นได้ทอนต่อแท้ สองมะนาวไว้พี่น้องหนึ่ง ตามสไตล์ของผมขับรถจังสิแหละพี่น้อง รอบตกบ่ได้ครับ รอบตกรู้เรื่อง ขึ้นมาได้แล้วเหรอครับ โอ้ดินสไลด์แล้วนะ นี่ก็ลงได้พี่น้องวะนะขึ้นซ้ำนี่เหรอครับลงก่อนนะ อ่าเบิ่งป้ายพี่น้องว่าผมตัว ลงเขายาวห้ากิโลเมตรนะ ห้ากิโลอีกดีนี่พี่น้องผมไปตัวเลยครับ นับจากข้างหลังไปข้างหลังอีกประมาณหกโลผมละผมว่า ลงซันเลยเหรอครับ ลงเขาลอยฟ้าครับ ผู้ใดเคยมาเนี่ยน่าจะรู้ครับว่าขึ้นเขาลงเขาเป็นยังไงเขาลอยฟ้าครับ ใส่ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงนะครับ สองมาได้ดอกพี่น้องลงหนึ่งนะครับปลอดภัยไปก่อน ท้องฟ้ากำลังงามเลยพี่น้อง อาจลงเจหนึ่งเบรกมีกินเลยพี่น้อง เราลงสองเนี่ยใหม่แน่นอนเหลือโอ้เจ้าสองทางเลยพี่น้อง รถทางหลวงครับ เจ้าเฮ็ดงานสุดยอดด้วยกันเด้พี่น้อง เที่ยงอันตรายกันละเฮ็ดงานบางทีก็ได้ ไปเคลียร์ดินเคลียร์ดอนเนาะ เคลียร์ทาง ในเรียนสำบายย้อนเขาเจ้าแล้วครับพี่น้อง โอ้ยนี่ก็ไหลแล้วนะ โอ้ยนี่สั้นขนาดนี้พี่น้อง ราคาขึ้นมาเนี่ยขึ้นบ่ถือร้ายนี่ขึ้นบ่ไหวครับ รถกระบะรถหยังนะครับ โอ้บีบค้างแล้วพี่น้อง ใส่ห่อนแล้วนะ มาพอลงเกียร์หนึ่งเลยพี่น้องไปลงไว้อะ ประมาณเดือน ธันวาแห่งสิหลายพี่น้องรถข้าวโพดนะครับเดี๋ยวผมมีโอกาสผมมาถ่ายเบิ่งครับยามมื้อแลงพี่น้องขึ้นกันเป็นแถวอะครับ โอ้นี่จอดนอนบ่เหรอหรือไปให้ ไปให้ไปสวนเนอะรถจอดรถไว้ครับ ลงอีกแล้ว ใส่เวลาคือกันนะครับห้ากิโลหกกิโลนี่ก็ได้ โอ้ดินสไลด์ก็พี่น้อง นะ โอ้ดินสไลด์ครับครับ โดดไปทางเทิงเหรอพี่น้อง โอ้ลงสันขนาดนี้พี่น้อง บ่มีขึ้นครับมีแต่ลงครับ ลงก็ลงอย่างเดียวครับ ขึ้นก็ขึ้นอย่างเดียวครับ โอ้ทางสุดเลยพี่น้องอันตรายครับ เมืองรถพี่น้องเอ้ยซอยสิได้เงินแต่ละบาทครับ ที่การเฮ็ดงานครับ ถนนหนทางครับ ลำบากบ่ลำบากก็เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย บ่ว่าเฮ็ดอิหยังคือว่าแหล้วเนาะครับบ่มีอันใดสำบายครับเฮ็ดงานนะครับ โอ้ดินสไลด์ก็ตอนนี้ เพราะรถจอดสแตนบายอยู่หั่น เนี่ยฝนตกอีกแล้วนะ ลงพี่น้อง เปลี่ยนมือครับ ตากล้อง ปวดแขนพี่น้อง จับเปลี่ยนหน่อย มันได้เดี๋ยวโค้งอันตรายท่านพี่น้องบอกผมสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงท่านโอ้ประกล้าศแล่นมานั่นเหรอ <laughs> ลงด้วยพี่น้องแต่สามสิบก็พอแห้งอยู่ <laughs> สี่สิบนี่เอาไว้อยู่แล้วครับ โอ้ ยังมายกของคนเล่นเนี่ยก้อนหินก้อนเนี่ยพี่น้อง <laughs> ก้อนว่าแก ยิ้มดิคนสวย ให้ไหลทรงผมใหม่พี่น้องโอ้ยหน้าขาวขนาดเด้อ เออเด้อเออเด้อไอ้ทรงผมใหม่พี่น้อง เกิดการนี่เลยมาถ่ายรูป นางว่า ลงพี่น้องข้างหน้านะโอ้ยภาพกำลังงามเลยครับ อย่าบ้ากันเด้อละครับจับเดียวเท่านั้นโทรศัพท์พี่น้อง เดี๋ยวให้ตากล้องจับแล้วครับอันตรายครับ เพื่อลูกเพื่อเมียเพื่อครอบครัวคือว่าพี่น้องเพื่อตัวเจ้าของพร้อมแล้ว <laughs> เอาเฮ็ดบ่ได้ครับบ่เฮ็ดบ่มีกินพี่น้อง โอ้ดินสไลด์ตลอดทางเลยครับ ฝนตกคักครับช่วงวัน อาทิตย์ที่แล้วครับตกตกคู่มือพี่น้องตกแห้งพร้อมครับ ไปจนน้ำท่วมมาครับที่ออกข้าวแหละพี่น้องอุ้มพางครับ เป็นกำลังใจเด้อผู้ใดน้ำท่วมก็ได้พี่น้องเอ้ยสู้ๆต่อไปครับ เอาเปลี่ยนมือตากล้องครับ อันตรายพี่น้อง โอ้แดดกำลังออกเลยบ่มีฝนนะพี่น้อง หมอกบ่มีเลยผมมาที่มาถ่ายหมอกอยู่มื้อนี้ครับ มีหมอกเลยพี่น้อง ดอยหัวมดนี่เปิดได้ยังบ่เนาะบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ บ่ได้เช็คเบิ่งในโทรศัพท์เขาเจ้าเปิดแล้วยังบ่เนี่ยดอยหัวมดนะครับ ให้ถ่ายเบิ่งจากคลิป เพราะว่าทางผ่านขายของพอดีพี่น้อง เข้าไปประมาณ จักโลประมาณ สองสาม โลบ่ครับจากถนนดำครับ โอ้ไม้ข้าวหลามบ่เนี่ย ได้ข้าวใหม่มาโอ้ยเฮ็ดข้าวหลามหอมแรงเลยนะ โอ้นกเขานกเขานกเขาเขียว หากินข้าวโพดเหี้ยครับ เนี่ยรถเฮ็ดเหี้ยก็ดีจั่งซี้ล่ะนก หนูกระแตกระรอกได้กินคือว่าล่ะครับ วัฏจักรเนาะ ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย อาจจะลงดินแล้วครับ เบรกเริ่มไม่กินแล้วครับพี่น้อง โอ้แดดออกแล้วเลย โอ้ไฟแดงๆมันดินสไลด์แล้วบ่พี่น้อง ไหลทางสด ข้างหน้า โอ้แม่นแล้วล่ะครับเป็นทางจุดเปลี่ยน โอ้โหดีๆตัวนี้อันฝนตกเนี่ยยังมึนเลยพี่น้อง พายุฝนก็ตกครับ อ๋อสุดนี่ตัวนี้ โอ้มีรถขึ้นบ่อยครับพี่น้องหนุนล้อครับถอนต่อครับ โอ้ฉิวเบรกปุ๊บเลยพี่น้องขนาดลงเกียร์หนึ่งครับ นี่แหละที่เขาว่าถอนต่อถอนต่อพี่น้องเอ้ยนี่แหละทางสิเหรอครับทางขึ้นเขาได้หยุดกลางมองสิเหรอครับ เป็นหนุนลอยละนี่ละเหตุผลที่ว่าถอนต่อครับ ภาษารถเขาเว้ากันเนาะ แม่นถอนต่อต่อไม้ดิพี่น้อง คุยทีนึงว่าถอนหยังถอนต่อไม้ที่ว่าเด้อบ่แม่นครับ ภาษารถเขาเว้ากันเนาะคือว่าล่ะครับ ถอนต่อถอนต่อขึ้นเขาไว้จังซี่แหล้วพี่น้อง หาสิ่งกีดขวางข้างหน้าแล้วก็ได้หนุนล้อขึ้นนะครับ ใกล้วิดแล้วใกล้วิดแล้วพี่น้องเบรกก็ไม่แล้วล่ะผมสงอ่ะขิวปุ๊บเลยเดี๋ยวท้ายเบิ่งครับจอดเลย ขิวขนาดเลยพี่น้อง อ่าลงเกียร์หนึ่งเนี่ยอากาศอากาศนี่เย็นนะครับบ่แม่นอากาศร้อน ต้องใหม่อะเบรกอะ หนักคือว่าเหรอพี่น้อง ใกล้วิดแล้วใกล้วิดแล้ว สองสามโค้งครับ ฮอดบ้านแม่บางทีแล้วพี่น้อง ใส่เวลาเนี่ยเป็นครึ่งชั่วโมงมันบอกพี่น้องห้ากิโลครับ โอ้ไปสวนไปให้ว่าไหนครับมอไซค์ไป โอ้มันกระเป๋าอะไรแท้ โอ้มื้อนี้ก็ดินไหลแล้วพี่น้อง โอ้เบรกไปอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆๆๆครับ ลงเกียร์สองอะไรพี่น้อง ไปปล่อยสามไป เอาไว้ครับเบรกมื่นพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งตอนจอดพี่น้อง คือเราใหม่แล้วล่ะชิวไปเลย เติมเงินโทรศัพท์อยู่
อืม
หาร้านเติม ร้านไหนบ้าง ร้านไหนมีบ่ พูดแล้วว่าร้าน เดี๋ยวให้เบิ่งเบรกพี่น้อง ฮอดหมู่บ้านแล้วครับแม่ของชี้ครับ ฮอดว่าพี่น้องโอ้ชิวครบแล้วครับ โอ้ ชิวครับครับพี่น้อง โอ้ควันออกเลยครับ ขนาดลงเกียร์หนึ่งพี่น้องเอ้ย ฮ้อนนะครับ โอ้ มึงควันออกพี่น้อง เห็นปะ โอ้ ขนาดผมลงเกียร์หนึ่งใหม่อยู่พี่น้อง ละเงิดไหล เอาพักจังหน่อยครับโอ้ใหม่ตัวน่ะ ควันออกเลยพี่น้อง ขนาดไม่ได้ลงไว้เนาะ โอ้ฮ้อนพี่น้อง จับบ่ได้แล้วครับ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเอ้ย กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อสิเป็นกำลังใจให้คลิปวิดีโอออกมาครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ